ครับผมวันนี้ที่สวนพอเพียงบนแผ่นดินพ่อจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการปลูกมะนาว ปลูกมะนาวที่ไม่ต้องใช้วงบ่อนะครับผมหรือไม่ใช้กระถางอะไรทั้งสิ้นนะครับ เราจะขุดหลุมทิ้งไว้สักวันสองวันแล้วก็ นำปุ๋ยคอกที่เราหมักไว้นะครับ มาไม่ว่าจะเป็นเศษวัชพืชหรือใบ ใบไม้ที่เราหมักไว้กับมูลควายนะครับผม เราก็นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน ขุดหลุมกว้าง กว้างประมาณสักศอกหนึ่งนะครับผมศอกศอกคูณศอกนะครับผม ได้แล้วก็คลุกคลุกเคล้าให้เข้ากันกับดิน พอเข้ากันกับกับดินได้แล้วก็เราก็นำมะนาวมาปลูกตรงนี้เลยนะครับผม ข้อดีของการปลูกมะนาวที่ไม่ใช้วงบ่อรากเขาจะเดินไปได้ไกลครับผม เขาจะไม่จำกัด เหมือนกับมะนาววงบ่อ ถ้ามะนาววงบ่อนี้ รากเขาจะจำกัดแค่แค่ในวงบ่อแล้วก็เดินไปไม่ได้จะติดบ่อแล้วก็จะทำให้เกิดรากเน่า และก็จะทำให้มะนาวเป็นโรคหรือใบเหลืองใบตะแคง และก็รากเน่านะครับผม อายุของมะนาวก็จะอยู่ได้ไม่นานสอง ประมาณสักปีสองปีก็มะนาวก็เกิดความเสียหายแล้วครับผมหรือไม่นั้นก็ตายเหลืองไปเลยครับ สำหรับวิธีนี้จะดีที่สุดนะครับผม เพราะมะนาวจะอยู่ได้นานอายุการเก็บเกี่ยวสิบกว่าปีขึ้นไปได้นะครับผม ผมจะพาไปดูมะนาวที่ผมปลูกไว้ก่อนหน้านั้นนะครับผม มะนาวที่ผมปลูกไว้ได้สักสี่ห้าปีได้ครับผม เดี๋ยวไปเลยไปดู ดูเลยนะครับผม สำหรับที่ผมปลูกไว้ไปดูกันเลยครับ อันนี้คือไอเป็นรั้ว ชะอมกินได้นะครับผม ครับผมวันนี้ก็พบกับผมวัชรกรคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะพามา ดูวิธีการปลูกมะนาวไร้วงไร้ วงบ่อนะครับผมปลูกแบบธรรมชาติ ในการปลูกมะนาวแบบธรรมชาตินะครับผม ที่จะให้ผลดก อันนี้คือแป้นแป้นรำไพครับผม ปลูกเพื่อให้ผลดกอันนี้ผมปลูกมา เข้าห้าปีปีนี้แล้วครับผม ต้นเขาจะใหญ่มากเลยครับผม อันนี้เรายังไม่ได้ตอนนะครับผมเพราะว่าปลูกไว้เพื่อใช้กินในครัวเรือนเฉยๆครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าวิธีการปลูกเราจะ ปลูกยังไงนะครับผม แป้นรำไพของเรา เราจะปลูก แบบธรรมชาตินะครับผมจะมีไม้ล้อมรอบ อันนี้เป็นมะเขือมะเขือพวงนะครับผมที่ผมปลูกไว้ ครับ มะนาวแป้นรำไพ ในการปลูกนะครับผม เราจะขุดหลุมกว้าง ขุดหลุมกว้าง เมตรคูณเมตร โดยที่ปลูกแบบธรรมชาติที่ไม่ต้องใช้วงบ่อและวงล้ออะไรอะไรมาควบคุมนะครับผม ขุดให้ลึก กว้าง กว้างเมตร ลึกเมตรหนึ่งนะครับผมแล้วก็ ผสมปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกขี้ควายที่เราหมักไว้นะครับผมกับพวกเศษใบไม้เศษอะไรนะครับผม ลูกเขาจะมีตลอดนะครับผม นอกฤดูก็ออกผลให้เราได้ตลอด ได้ตลอดเลยนะครับผม สำหรับมะนาวแป้นรำไพของเรา ลูกจะผลโตน้ำเยอะด้วยครับผม เปลือกไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ครับสำหรับพันธุ์นี้ ถ้าเราใส่ปุ๋ยได้ แทงราก ในในช่วงเขาแทงรากนะครับผมเขาจะแตกรากออก ออกไปได้ไกลครับถ้าเราทำหลุมกว้าง ลองปูนขาวด้วยนะครับผม สำหรับปลูกแบบธรรมชาตินี้แมลงก็จะไม่ค่อยมารบกวนเท่าไหร่นะครับ สำหรับแป้น อันนี้ผมปลูกไว้สองต้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับผม ครับ มีปุ๋ยพวกเศษไม้เศษอะไรที่เราหมักไว้แกบดำแกบดิบก็เอามาทำได้นะครับผม สำหรับต้นนี้ สี่ห้าปีนะครับผมที่จำไม่ผิด กินได้ทั้งปีครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูอีกต้นหนึ่งแล้วกันครับ ต้นที่สอง รู้สึกว่าหน่วยกำลังจะออกดกมากเลยครับพี่น้อง เราจะฉีดฮอร์โมนเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับผมผมจะใช้ฮอร์โมนน้ำน้ำข้าวนะครับผม ฮอร์โมนน้ำข้าวหมักกับไอ อี เอ็ม ที่เรา หาในท้องตลาดก็ได้นะครับผม น้ำข้าวที่เราหุงใหม่ๆครับผมเขาจะติดดอกออกผลเยอะครับผม อย่าลืม หุงข้าวแบบไม่เช็ดน้ำนะครับผมแล้วก็เอาน้ำ เอาน้ำมาฉีดพ่น มีปุ๋ยอะไรก็ใส่ตรงโคนเลยนะครับโยนโยนใส่โยนใส่เลยครับ ต้นเขาจะใหญ่ กินได้ทั้งปีครับผม ไหมครับดกไหมครับพี่น้อง ขอเน้นนะครับผมอย่าลืม ไอ้น้ำหมักซาวข้าวนะครับเราที่เราหุงเช็ดน้ำแล้วก็เอาน้ำมา มากรองแล้วก็ใส่ ประมาณสัก สองสามทัพพีครับผมใส่น้ำยี่สิบลิตรแล้วก็ผสมน้ำหมัก อี เอ็ม สัก สามช้อนนะครับผม ทำเช่นนี้ก็ จะทำให้ผลดกและผลโตครับผม อันนี้เดี๋ยวรอบหลังผมจะทำมามาแนะนำ เคล็ดลับวิธีการทำน้ำหมักซาวข้าวนะครับ ครับผม อันนี้ผมจะไม่แต่งกิ่งไม่ทำอะไรนะครับผม ลืมนะครับผมมีปุ๋ยอะไรก็เอาใส่โยนโยนไปใส่นะครับผมเจอ ในการรองก้นหลุมยิ่งถ้ามีขุยมะพร้าวยิ่งดีครับผมแกบดำแกบดำไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ครับผมขุยมะพร้าวแช่น้ำสักคืนหนึ่ง เพื่อ เพื่อไม่ให้มีสาร เพราะว่า ขุยมะพร้าวเขาจะมีสารในการทำให้รากเน่ารากอะไรนะครับผมแต่เราต้อง ต้องแช่น้ำเพื่อให้รากของเขาออกเยอะรากของมะนาวนะครับผม วันนี้ผมก็ แนะนำเคล็ดลับ ในการปลูกมะนาว มะนาวแป้นนะครับผมโดยที่ไม่ใช้วงบ่อนะครับผมโดยผมวัชรกร สร้อยจิตรเจ้าของสวนพอเพียงบนแผ่นดินพ่อนะครับ ก็ มะนาวด้านหลังนะครับผมอายุ สี่ห้าปีแล้วครับผม ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องอะไรเลยครับพี่น้องเอ๋ย ก็วันนี้ก็ผมเจ้าของสวนพอเพียงบนแผ่นดินพ่อก็ขอฝากเรื่องมะนาว และลองไปทดลองดูนะครับผม ก็ ขอสวัสดีและ อำลาแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็สวัสดีครับผมพี่น้องครับ ครับพี่น้อง ดกไหมครับ มะนาวที่ผมเตรียมไว้ก็นี่นะครับ เป็นพันธุ์มะนาวแป้นที่ผมจะเอาไปปลูกที่สวน ที่ผมเตรียมหลุมไว้นะครับผม ครับ